โคตรสวยอะบอกเลยแม่งสวยมากจริงรุมกราจีบนั่นเองนะ แปลว่าอันนี้ตีนี่ได้ใครก่อน
ก่อน
อันนี้ตายเลย
คนนี้ก็ตายก็สวนกลับไม่ได้
มันไม่ใช่การโจมตีนะครับ เป็นการโยนระเบิดใส่นั่นเองนะครับ บวกสามโอ้โห วิ่งทะลุ map เลยนะ <laughs> ไวสมมติอยู่เนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่มันปาสุด map เลยนะว้าว แวนพี่เขาแบบเอ่อสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Monsta Warrior ที
มอนตาวอริเออร์ ที ซี จี
ซี จี
ก็เป็นโอกาสอันดีฤกษ์ดีมากๆเลยครับ ที่เราจะกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์สุดพิเศษ ก็คือเป็นการกลับมาของทศกัณฐ์นะครับ เรียกว่าการกลับมาไม่ได้สิ มันคือการรุกรานของทศกัณฐ์นะครับโดยที่ชื่อของ
ใช่
Starter Deck อันนี้นะครับ ชื่อว่า Lanka Invader
Invader
นะครับผม ก่อนที่จะไปรีวิวเนี่ยเราขอฝากช่องทางการติดตามหน่อยละกันนะครับสำหรับทั้งตัว Facebook นะครับ ตัว YouTube นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้
ครับผม
นะครับ แล้วก็เรายังมี TikTok ด้วยนะครับ แต่คือ TikTok ของแบบการ์ดเกมอาจจะไม่มี อันนี้เป็น
ใช่ จะเป็นของ
อ่า
Lift Studio Official นะคะ
อ่าเป็น Official หลักนะครับผมนะ วันนี้เราจะรีวิวกันแบบเต็มๆเลยนะ ทั้งกล่องนะครับ ทั้งตัวจำนวนการ์ดอ่าที่อยู่ในตัว
อืม
Starter นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม ว้าว หน้าปกนะครับของกล่องก็เป็นรูปทศกัณฐ์ที่หันมามองนะครับอ่าแล้วเขียน Mantra Warrior TCG นะครับผม Trading Card Game แล้วก็เป็นชื่อของตัว starter นี้นะครับก็คือการ
Lanka Invader
อ่านะครับผมนะการรุกรานของทศกัณฐ์นะครับ
อืม
เขียนนะครับการรุกรานของทศกัณฐ์นะครับอันนี้ก็แปลไทยเป็นอังกฤษอังกฤษแปลเป็นไทยนะอ่าด้านนี้เหมือนกันก็ยังเราก็ยังอยู่ในภาคของตัว
เอ็ดมูนอยู่
เอ็ดมูนอยู่ใช่ครับ ข้างหลังของเรานี่นะครับผมก็จะมีบอกชื่อนะครับทุกอย่างนะครับผมแล้วบอกชื่อการ์ดด้วยอันนี้ดีมากๆนะครับด้วยจำนวนการ์ดเนี่ยเราให้เพิ่มเข้ามาแล้วการ์ดมีทั้งหมด หกสิบสอง ใบนะครับผมการ์ด holo
Holo แปดใบ
ครับ
โอ้กล่องเดียวได้ holo แปดใบเลยนะคะเนี่ยแล้วก็มีชุดการ์ดมนตราค่ะ
ครับ
สามสิบสอง ใบ ชุดการ์ดยานแม่ สอง ใบ แล้วก็ชุดการ์ดพลังงานอนันดา ยี่สิบ ใบนะคะ เป็นพื้นฐานนะคะ
เดี๋ยวเราจะได้มาแกะดูกันนะฮะดู
อ่า
playmat ก่อนนะครับ
โอ้ดู playmat งั้นเรามากาง playmat ก่อนเลยนะคะ
แล้วก็ในนี้จะมีอีกสอง deck นี้นะครับ เดี๋ยวขอแกะ seal ก่อนนะฮะมาดูนะครับอันนี้นะฮะค่าใช้การ์ดครับค่าใช้ความสามารถนั่นคือพลังงานที่ใช้นั่นเองนะครับอ่ะแปลเป็นภาษาชาวบ้านเนาะก็คือตอนนี้ที่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็จะมีพลังงานวาลีมาแล้วนะครับ
นี่ เตรียมมาแล้ว
อ่าอาจจะตั้งคาดเดานะครับว่าวาลีคืออะไร วาลีคือน้ำครับง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็เป็นพลังงานอนันดานะครับที่อาจจะน่าจะใช้ในตัว เอ ที ศูนย์สี่ นี่นะครับ แล้วก็มี เหรียญดวงดาวนะครับเขาบอกว่าเหรียญดวงดาวนะครับใช้จ่าย
ใช้จ่ายด้วยพลังงานชนิดใดก็ได้
อ่าโอเคครับอ่ะถ้าเกิดไล่ตามนี้นะครับมันจะเป็นประมาณว่าเรียกอย่างนี้แล้วกันมีพลังงานหลักทั้งฝั่งของพลังศักติแล้วก็ฝั่งของอนันดา
อนันดา
อ่าในส่วนของพลังศักติพลังงานหลักก็จะมีครับมีลมมีมืดมีสุริยะมีไฟฟ้าแล้วก็มีวาลิตะตรงนี้นะเรียกขออนุญาตเรียกพลังงานหลักนะครับแล้วก็ทางฝั่งอนันดาก็มีแค่หนึ่งอันที่เป็นพลังงานอนันดาที่เป็นพลังงานหลักนะครับต่อมานะครับเป็นพลังงานที่ไม่ใช่พลังงานหลักนะครับนั่นคือพลังงานทั่วไปนะครับผมเนาะก็คือใช้ใช้พลังงานหลักทั้งหมดเนี้ยจ่ายเป็นพลังงานทั่วไปได้นะครับในฝั่งของพลังศักตินะครับส่วนเหรียญดวงดาวนะครับผมจะใช้พลังงานอะไรจ่ายก็ได้คือว่าเขาอยู่ในพลังงานที่ต่ำสุดเลยว่างั้น
อืม อืม ดวงดาว เหมือนว่าแบบใครมีตังก็ไปจ้างเขาได้ว่างั้นเถอะ
เหรียญดวงดาวที่ปรากฏก็มีอยู่ในตัว เอส ดี ศูนย์ สี่ แหละนะครับที่จำแม่นๆก็คือทางทารายักษินีนะแล้วนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับนี่เป็นอัปเดตให้ดูนะครับว่าวิธีการจ่ายลองสังเกตนะครับเพราะว่าทางต้องปรบมือให้ทาง graphic designer นะครับเพราะเขาไล่เรียงลงมาแบบประมาณว่า พลังงานที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่แบบจ่ายได้หมดเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดมาค่อนข้างครบนะครับถ้าอ่านตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับนะครับผม
มีมีตรงนี้นะว่าอ่ะมีรูบุ๊ก
มี rulebook นะครับซึ่ง
ก็เข้าไปอ่านกันได้
ใช่เอาเข้าไปอ่านกันได้นะครับผมการนะครับอันนี้
โอ้ยออกมาแล้ว
นี่นะครับเดี๋ยว จะไปทีละใบนะครับยันแม่แล้วกันอ่ะเดี๋ยวดูดูยันแม่ก่อนกันแล้วกันนะครับยันแม่นะครับสองใบนะครับเป็นยานลบ
พยายักษ์
พญายักษ์ครั้งนี้ครับมากับเลือดพลังชีวิตสิบห้านะครับผม้
โอ เยอะทีเดียวนะคะ
เยอะๆนะครับผมนะแล้วความสามารถเขามีสังเวยนะครับเลือก
สังเวยนี่ทำอะไรได้คะพี่
เราอะสละการนักรบใบอื่นในสนามเราตามไทยนั้นแล้วเขาบอกว่า
อืม
เรื่องการชนิดลงกานะฝ่ายเราเมื่อเมื่อสังเวยนะ ไฟแล้วหนึ่งช่องนะครับในระยะศูนย์ถึงหนึ่งนะครับศูนย์ถึงก็คือว่า ศูนย์ถึงหนึ่ง
สูงก็คือตัวเองถูกไหมคะ
อ่าสุดตัวเองได้ครับผมถึงหนึ่งก็เนี่ยระยะหนึ่งนะครับโดนตีแล้วติดสตันพอเข้าตาเราใช่ไหมครับก็ทำการสังเวยเพื่อนหนึ่งตัวก็ลบสตันออกได้
โอ้
อ่า
เท่มาก
โคเท่นะครับหนึ่งครั้งต่อตานะครับเลือกการ์ดนักรบลงกานะครับที่ไม่มี C ครับเนี่ยอันนี้คือ
ตรงหัวมุมใช่ไหมคะตรงสัญลักษณ์สีนี้ได้
C นี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าใช่ใช่หยิบนักรบคนไหนก็ได้ที่ไม่มีอ่าที่ไม่มีตัว
ที่อยู่ในโรงกา
C จากกองทิ้ง
โอ
อ่าที่เป็นนักรบลงกานะขึ้นมือหนึ่งใบนะครับก็
้
ค่อนข้างเก่งไม่ใช่เก่งธรรมดาเก่งมากนะครับอันนี้พลังชีวิตสิบห้านะโอ้ช่องปล่อยนี่ถึงห้าเลยนะ
ปล่อยได้รอบตัวเลยนะคะเนี่ย
โอ้โห ปล่อยได้โหดมากนะครับคือยานใหญ่มาต่อมานะครับยาน ราวณะนะครับผมอ่าแล้วก็เขามีความสามารถเช่นการสังเวยเหมือนกันนะครับการชนิดลงกาไฟเราทุกช่องขณะอยู่ในศูนย์ถึงหนึ่งระยะศูนย์ถึงหนึ่งนะครับได้รับการโจมตีหนึ่งครั้งรุนแรงหนึ่งอ่าประมาณว่ารอบตัวเขารวมถึงตัวเขาด้วยนะเพราะมันมีศูนย์นะครับก็สมมตินะเพื่อนนะคนนี้เป็นเพื่อนนะครับผมแล้วสังเวยไปแล้วนะครับรอบตัวเขาเนี่ยการโจมตีจะรุนแรงจะเพิ่มหนึ่งโอ้ก็ถือแรงนะ
หนึ่งครั้ง ว้าว
แต่ถ้าเกิดเขาเดินอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะมันเป็น
หลุดระยะละ
ใช่หยุดระยะนะครับโอ้นี่เขามีปืนแปลกๆนะ
ปืนอสูร
นะปืนอสูรจ่ายหนึ่งพลังงานอนันดานะครับผม
โอ้โห
ระยะหนึ่งถึงสามโอ้ระยะอันตรายนะเป้าหมายที่ถูกโจมตีนะครับอ่า
ระยะ ด้วยปืนอสูรรับสถานะใบ้
ส่งสถานะให้ฝั่งตรงข้ามเป็นใบนะครับอ่ะใบก็คือว่าจะใช้
อืม
skill ความสามารถตรงนี้ที่ active ใช้ไม่ได้คือการจ่าย ความสามารถที่จ่ายจะใช้ไม่ได้เลยแล้วก็เป็นปืนกลเหมือนกันนะครับจุดปล่อยสามแต่เขาปล่อยไกลนะสมมุติเขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเขาปล่อยช่องนี้เลยนะ
ปล่อยกลางสนามเลย
เขาปล่อยค่อนข้างไกลนะครับก็คือน่าจะเป็นยาน ราวณะที่เอาไว้น่าจะเป็นยานตีเลยแหละอันนี้ก็เป็นยานแม่สองลำนะครับที่มากับตัว starter นะครับอ่ะต่อมาเรามาดู holo ดีกว่านี่คือทศกัณฐ์นะครับอืมลายสามนะครับผมคือตอนนี้คุยกับบอสเคนว่าเราจะเรียกสีนี้ว่าสีอะไรดีผมขออนุญาตเรียกสีม่วงนะฮะไม่ใช่ official ไม่ทางการนะแต่ผมเรียกให้ผมเข้าใจเองนะครับแค่นั้นเองนะครับจ่ายสามได้พลังถึงสี่อุ้ยแรงนะ มันสามารถเก่งมากครับนี่ครับมี ultimate ถึงสองท่านะครับท่าแรกครับสังเวยครับได้รับแม่นยำและเจาะเกราะนะครับ
โอ้เจาะเกราะด้วยยังไงก็เข้าแน่นอน
ว่างั้นเถอะ ยังไงก็เข้ายังไงก็ร้อยเปอร์เซ็นต์สังเวยอันนึงก็ได้รับที่ข้อครับสี่บวกรุนแรงบวกหนึ่งโอ้โห
สี่บวก อืม
โอ้โจมตีสองครั้งทั้งสองอันเลยอ่ะ
โอ้
สี่ครั้งครับหก damage สำหรับ deck ตีนะน่าจะปิดเกมได้นะจะ bomb ที่ดีนะครับ
อืม
มาสองใบนะได้สองใบนะแล้วก็มาครับดรนนท์นะครับไม่รู้จะเห็นยังไงครับ
แว่นพี่เขานี่
แวนพี่เขาแบบเอ่อโอ้ยแต่เขาเก่งเขาไล่หนึ่งหนึ่งม่วงนะครับเขาบอกว่าสังเวยนะครับหรือนะครับจ่ายพลังงานอนันดาได้รับพลังงานชั่วคราวเป็นพลังงานทั่วไปสมมุตินะสังเวยทศกัณฐ์ปึ้งนะครับอันนี้ก็จะได้พลังงานทั่วไปมาหนึ่ง
สังเวยทำลายการ์ดอุปกรณ์ยานแม่ของฝ่ายตรงข้ามที่ไม่มี C
อืม
และอยู่ในระยะ หนึ่งถึงสอง ของการ์ดใบนี้หนึ่งใบ
ครับผมก็คืออ่ะแปลง่ายๆครับทำลายการ์ดหนึ่งใบครับที่เป็นอุปกรณ์ของยานแม่ที่ไม่มีสีนี่ครับแต่เทคที่เก่งที่สุดของพี่โทก็คืออันล่างเนี่ยครับเขาบอกว่าทุกครั้งนะครับเมื่อนะครับการ์ดนักรบลงกานะครับของคุณถูกสละนะครับผมคือสังเวยเนี่ยมันเท่ากับสละเขาจะได้จั่วหนึ่งใบจากสำรับมนตาเออก็คือสละเพื่อนปุ๊บได้จั่วหนึ่งใบอ่ะแล้วก็หยิบเพื่อนขึ้นมาเอออ่า combo นะครับเล่นอย่างนี้ครับเล่นอย่างนี้ครับเล่นคู่กับอันนี้ครับทำลายเพื่อนเออเพื่อนร่วงนะครับเพื่อนร่วงเสร็จปุ๊บจั่วหนึ่งใบนะครับแล้วก็หยิบเพื่อนกลับมาใหม่เอ๊ะไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แค่นี้นะครับ
วน
ต่อมานะครับ ทารานะครับ
นักรบยักษี
โคตรสวยอะบอกเลยแม่งสวยมากจริงไล่พลังงานอนันดานะครับแล้วก็เหรียญดวงดาวนะครับเป็นซีนะเป็นซีเป็นนักรบแล้วก็เป็นลงกาเนาะ
อนันดา อืม
เป็นเอ่อ เอส เอส อาร์ ด้วยนะครับ
ไม่สตันแม่นยำหลบหลีกห้าบวก
อ่า
โอ้
แถมมี critical ด้วยจะโหดไปไหนนะคือนี่คือลูกรักเลยนะครับจ่ายหนึ่งเหรียญดวงดาวนะครับคนนี้ครับจ่ายหนึ่งเหรียญนะครับเลือกศัตรูหนึ่งช่องครับในระยะหนึ่งสอง หนึ่ง สองตัวเนี้ยรับมนตาไอเนี้ยโยนมนตาใส่ตัวนี้แล้วตัวเนี้ยรับมนตาจากทาราพลังโจมตีลบหนึ่งรุนแรงลบหนึ่งเลยคือมันลบหนึ่งนี้คือลบทั้งคู่นะอันนี้คือเป็นตัวแรกนะครับที่แจกรับมนตาให้กับคนชาวบ้านเขาเป็น
อืม
debuff อันแรกแล้วกันอ่าเป็นกาต้าบีมนะครับโอ้โหระยะหนึ่งถึงสามระยะอันตรายต่างหากนะฮะระยะหนึ่งถึงสามบอกเลยว่าจ่ายสอง หนึ่ง damage แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเองไม่ติด stun ด้วย
อืม
อ่าไอ้หลบหลีกกับรุนแรงนี่ของแถมนะครับอ่ะต่อมานะอันนี้เขาให้สองใบนะเขาให้สองใบอ่ะต่อมาครับสองใบสุดท้ายครับเป็น กรอบยักษินีสมุทรนะครับเป็น เอส อาร์ นี่เขาไล่สองเนาะนักรบลงกาแล้วเป็นเกาะยักษ์สานะครับ
ใช้ความสามารถได้เมื่อมีทาราเป็นพลขับ
ครับ อ่าถ้าเกิดนี่คนนี้นะครับ ขึ้น
นี่ขึ้นมาซื้อ
ป้า ความสามารถขึ้นเลยนะครับโดยที่ว่าเขาจ่ายหนึ่งเหรียญดวงดาวนะครับโจมตีเพิ่มหนึ่งครั้งนะครับหรืออีกเหรียญหนึ่งเขาสามารถก็คือทำให้การโจมตีนะครับทำให้เป้าหมายเป็น
อืม
stun นั่นเองติด stun นะครับโอ้โหโหดนะแต่คือระยะใกล้ไปหน่อยหนึ่งสองแต่ก็โอเคอ่ะเพราะมันเดินสองมันเดินถึงอยู่แล้วไงคือไล่โผล่มาใช่ป่ะในสนามรบเดินถึงอยู่แล้วเดินแค่สองนะตีติด
ใช่
stun ด้วยนะครับแล้วก็เล่นง่ายนะครับนั่นคือจ่ายห้าเลยพร้อมกันแถมหลบและก็คีด้วยนะคู่นี้นะครับถ้าเกิดใครอยากเล่นแบบผู้นำทัพเป็นทาราเนี่ยก็แนะนำเลยนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะเป็นกาต้านะครับเป็นคูณสองนะครับระยะหนึ่ง สองรุนแรงหนึ่งนะครับเคลื่อนที่สองนะขนาดหนึ่งพลังชีวิตสามนะครับไล่สองนะได้เลือดสามนะครับตีระยะหนึ่ง สองนั่นเองนะครับนี่ก็คือเป็นการ์ด holo นะของเรานะทั้งแปดใบนะครับผมน่าสนใจเลยทีเดียวครับ
ทรงพลังมาก
ทรงพลังมากซื้อสองกล่องเล่นได้เลยนะครับต่อมานะครับเป็นการ์ด
นักรบค่ะ
นักรบนะครับซึ่งนี่มัน deck นักรบนะฮะ
มีเกาะยานลงกา
ใคร กล่องมาสี่ใบยาลงกานะครับเป็นเกาะยานชิ้นแรกนะครับที่ไปอยู่ที่ L อันนี้เป็นเกาะนะครับได้เลือดนะครับได้พลังชีวิตบวกสามนะครับและถ้าเกิดใบนี้นะครับเสียหายโดนทำลายจากความเสียหายก็คือเขาบอกว่าก็จะได้เลือกหยิบนะครับนักรบนะครับลงกาที่ไม่มี C ครับจากกองทิ้งของเราขึ้นมือหนึ่งใบ้
โอ หยิบจากกองทิ้งด้วย
อ่า ก็คือเป็นได้ความสามารถของยานรบพญายักษ์นั่นเองนะครับโอ้มีสี่ให้มาสี่ใบเลยนะ จุกๆเลยนะครับอันนี้คือกล่องเดียวนะที่เห็นนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ยักษ์นะครับ
ยักษ์สมุนพลหอกนะคะ
อ่าให้มาสี่ใบนะครับโอ้ไล่หนึ่งนะครับให้มาสี่ใบจุกๆนะฮะ
อืม
ต่อมานะครับเป็นพลโล่นะครับอันนี้เป็นได้เทค
มีเทคคุ้มกัน
คุ้มกันนะครับก็อีกสี่ใบครับนี่คือกล่องเดียวนะบอกก่อนนะคือกล่องเดียวนะต่อมานะครับเป็น
ทหารมัจฉา
ของฉลามดำให้มาสองใบนะครับอ่า อันนี้ก็ของฉลามหัวค้อนนะครับสองใบนะครับสองใบนี้ต่างกันยังไงครับก็คือว่าไอตัวฉลามดำเนี่ยมันตีระยะใกล้อ่ะหนึ่งสองครับส่วนหัวค้อนมันตีระยะสามสี่นะครับอ่ะเรามาดูกันสักหน่อยครับเพราะตรงนี้มีเทคใหม่ก็คือคือเทครุมสกรรมรุมกระจืบนั่นเองนะ <laughs> พวกเยอะ <laughs> สายพวกเยอะเรียกเรียกเพื่อนมามาด้วยนะครับอ่ะยกตัวอย่างเลยละกันตัวนี้นะครับ
เรียกเรียกเพื่อนมาตี
ปึ๊บ แล้วตีตัวนี้ปึ๊บอ่ะเอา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 อันนี้แล้วกันอันนี้อันนี้ใกล้ดีระยะใกล้อ่าและโดยที่มี อย่างนี้ครับนี่เข้าเงื่อนไขตัวนี้ครับแค่คุณสมบัติคุณลุมสกรรมครับเมื่อการนี้โจมตีครับถ้ามีนะครับนักรบฝ่ายลงกานะใบอื่นฝั่งเรานะครับอยู่ในระยะหนึ่งของเป้าหมายการโจมตีหนึ่งครั้งได้รับโจมตีก่อนและรุนแรงบวกหนึ่งแปลว่าตัวนี้ตีนะครับระยะหนึ่งนะครับมันจะรุนแรงบวกหนึ่งก็เป็นสองแปลว่าอันนี้ตีนี่ได้แทงก่อนอันนี้ตายเลย
อื ม ก่อน ตอนนี้ก็ตายก็สวนกลับไม่ได้
ใช่สุกรรมไม่ทันนะครับผมนะฮะนี่คือเทคของลุมสกรรมนะครับทั้งหมดจะเป็นตัวโจมตีก่อนแล้วก็บวกรุนแรงหนึ่งนะครับต่อมานะครับเป็นยักษ์สมุนคนทำลายอันนี้นะครับคือเล่นอย่างนี้ครับนี่กับใบนี้นะ แล้วก็เอาตัวนี้ลงนะอ่ะอันนี้แล้วกันนะจะได้ง่ายๆ ยกตัวอย่างนะครับยักษ์ระเบิดครับสละตัวเองครับจากนั้นนะครับทอยเต่าให้ได้สี่ ห้า หกนะครับเลือกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งช่องระยะหนึ่งของตัวนี้นะจะได้รับ damage สามคือมันคืออีเดเล็กนะมันไม่ใช่การโจมตีนะครับเป็นการโยนระเบิดใส่นั่นเองนะครับแล้วก็เขามีอาวุธอีกอันนึงก็คือระเบิดมือนะครับระยะสองรุนแรงหนึ่งก็คงอาจจะไม่ได้ใช้ต่อมาลากสดพลประชิดนะครับเขามีความสามารถ ultimate นะครับเป็นสังเวยนะครับการนี้ได้รับพลังชีวิตบวกสองนะครับรุมสกรรมและหลบหลีกห้าบวกนะครับมีผลจนกว่าการเป็นจะออกจากสนามรบนะครับแต่ว่านะครับถ้าเกิดเราใช้ ulti เนี่ยก็คือสละไปแล้วนะสังเวยไปแล้วนะครับไปเนี้ยเลือดจากสองเป็นสี่ นะครับแล้วก็ได้ความสามารถรุมสกรรมแล้วก็หลบหลีกห้าเท่านั้นเองนะครับต่อมานะครับคนลากสดอดทนนะครับเหมือนกันนะครับสังเวยนะครับแล้วก็ได้พลังชีวิตบวกสามแล้วก็มีความสามารถอดทนอดทนคือไม่รับ critical ignore critical หมายถึงว่าคู่ต่อสู้โจมตีด้วย critical ได้ไม่ได้ห้ามคู่ต่อสู้ไม่ใช่ไม่ได้ห้ามนะครับแต่แค่ว่าอดทนเนี่ยมันมันมันไม่รับผล critical เฉยๆนะครับแล้วก็ได้คุ้มกันด้วยก็คือถ้าเกิดสังเวยแล้วก็ตัวใหญ่เลยนะครับต่อมาเป็นทหารยักษ์นะครับผมทหารยักษ์อันนี้ให้มาสองใบเนาะเป็นพลจู่โจมนะครับ ulti นะครับสังเวยนะครับการนี้ได้พลังชีวิตบวกสองแล้วเป็นสี่นะได้ critical
โหเลือดเลือดสี่เลย
ห้า บวกแล้วก็
รุนแรงบวกหนึ่ง
อ่าครับปกติยิงสองอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใช้ ultimate เนี่ยได้ทอยเต่าด้วยก็จะยิงสามถ้าเกิดทอยคลิกติด
อื ม
อ่าแล้วเลือดเยอะด้วยนะครับก็เป็นใบปิดเกมที่ดีนะใบนี้
ใช่
แต่คือขนาดสองครับคำนวณดีๆนะครับให้มาสองใบนะให้มาสองใบนะครับไม่ต้องห่วงครับซื้อสอง starter ครบทุกใบต่อมาครับคนเคลื่อนที่ไวนะทหารยักษ์นะครับขนาดสองเหมือนกันเนาะ ultimate นะครับก็เคลื่อนที่บวกสามโอ้โห วิ่งทะลุ map เลยนะ <laughs> ไวเพิ่งเห็นว่าแม่งมันเคลื่อนที่สามเคลื่อนที่ไว ไว อย่างนี้นะฮะสมมติว่าเขาได้แล้วเขาใช้ ulti แล้วนะครับผมเคลื่อนที่บวกสามแปลว่าไอ้นี่เคลื่อนที่สี่นะ
ค่ะพี่ ใช่
พุ่งชนคือก็พุ่งชนเป้าหมายแล้วเป้าหมายจะกระเด็น
อืม
อ่านะครับผมจะเด็นไปหนึ่งช่องออกจากตัวเราถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้ามันกระเด็นไม่ได้ ติดขอบอ่ะมันจะเจ็บลองไปเช็คในรูอีกทีนะผมขอเคลื่อนที่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับหนึ่ง สอง สามอ่ะหนึ่ง หนึ่ง สอง สามชนตัวนี้ครับตัวนี้จะกระเด็นออกจากตัวเขาก็คือไปทางนี้
ไปข้างหลัง
อ่าแล้วก็โจมตีเพิ่มอีกหนึ่งครั้งก็แปลว่าอันนี้ยิงได้สองทีแป๊ะแป๊ะ
อ๋อชนแล้วก็ตีต่อเลย
อ่าใช่ครับต่อมานะครับคนซุ่มยิงครับผมอันนี้ได้แม่นยำเลยครับแล้วก็ถ้าหอกขว้างจะบุกรุนแรงเพิ่มหนึ่งครับโอ้โหระยะสามถึงห้า
โอ้ยหอกแรงมาก
โอ้โหมันมันปาสุด map เลยนะ
ปาทะลุถึงยานแม่เลย
เนี่ย สมมติอยู่เนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่มันปาสุด map เลยนะว้าว แล้วก็รุนแรงบวกหนึ่งนะโอ้โหมันปาโอ้โหมันปาทีสอง damage เลยนะ
มีผลจนกว่าจะออกจากสนามรบ
เขาได้แม่นยำได้ไง
โอ้โห
หลบหลีกไม่ได้นะครับอยู่ตรงนี้ครับ วูบ
ตียังไงก็โดน
ใช่ครับผมยังไงก็ถึงนะฮะสุด map นะครับให้มาสองใบนะครับแล้วก็ต่อมานะครับลากสดพลทะลวงนะครับอันนี้จะได้พลังชีวิตสองครับได้เจาะเกราะและโจมตีเพิ่มหนึ่งครั้งนะครับ damage เขาไม่แรงเท่าไหร่แต่เลือดเขาเยอะนะครับอ่าต่อมาก็เป็นอนันดานะครับยี่สิบใบนะครับ
ว้าว
นะครับทั้งหมดนะครับที่เป็นทั้งทหารยักษ์ทั้งลากสดนะครับแล้วก็เป็นทหารอ่าเป็นยักษ์สมุนนะครับสังเกตทุกใบ ไม่มีห้องขับนะครับ ทุกใบเป็นยักษ์คือถ้าสังเกตไม่มีเลยนะครับเนี่ยไม่มีห้องขับไม่มีพลขับนะครับไม่มีนะครับผมรวมไปถึงตัวทศกัณฐ์เองด้วยนะครับก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ แค่สอง starter ก็ครบแล้วนะครับผมนะฮะก็ผ่านไปแล้วนะครับที่เราได้รีวิวกันนะครับกับ starter deck นะครับ
SD ศูนย์สี่ ในวันนี้นะคะ
ครับ Lanka Invader นะครับการลุกรานของทศกัณฐ์โหมันน่าลุกรานจริงนะเพราะการ์ดแต่ละใบนี่โหดมากเลยตีแบบยับยับเลยอ่ะใครชอบสายตีนี่มาเลยนะครับตอนแรกนึกว่าพี่โทจะเป็นสาย
อืม ดู
control แกเป็นแบบนักนักฟิสิกส์ไงนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่อ่ะแล้วเราจะหาซื้อยังไงได้ที่ไหนครับนี่
ใช่ สำหรับ Mantra Warrior TCG Lanka Invader การลุกรานของทศกัณฐ์อันนี้นะคะ
ครับ
เริ่มจัดจำหน่ายตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคมนี้ก็คือตามร้านการ์ดทั่วไป
อ่าครับผม
ส่วนในช่องทาง Rift Official Store ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือว่าทางช็อปของ Rift นะคะก็จะเริ่มจำหน่ายในวันที่
ครับ
ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นั่นเอง
พฤษภาคมนี้นะฮะก็เพื่อนๆสะดวกช่องทางไหนก็สามารถไปตามจับจองกันได้นะครับยังมีกิจกรรมดีๆนะครับเกี่ยวกับตัว
ใช่ค่ะ
Starter อีกมากมายนะครับจากทาง Official เองก็ฝากครับอันนี้
ติดตามหน้าเพจ Facebook ไว้
ใช่ครับผมนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มานะว่าเอ้ยชอบหรือไม่ชอบยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนก็สามารถแนะนำกันได้เลยนะครับผม
ได้คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างนี้ได้เลย
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า
ค่ะ บ๊ายบาย
ยักษ์ยังไงวะนี่